สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ราคาทองคำก็ยังคงอยู่ในระยะพักตัวนะคะ ซึ่งเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ราคาทองคำนะคะก็ยังคงทรงตัวอยู่เนื่องจากยังไม่ได้มีปัจจัยบวกปัจจัยลบอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งนี้เมื่อเช้านะคะมีข่าวที่ประธาน อี ซี บี ปฏิเสธการเข้าร่วมการประชุมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำได้ในระยะถัดไปค่ะ สำหรับในคืนวันนี้ต้องรอดูติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐรวมไปถึงรายงานมุมมองต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะว่าจะมีผลหรือมีการ เปรยว่าจะมีการออก คิว อี สาม หรือไม่ ซึ่งถ้ามีก็อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้ค่ะ โดยตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในคืนนี้ได้แก่ ยอดคำขอจดจำนองและรีไฟแนนซ์รายสัปดาห์ จี ดี พี รายไตรมาส ยอดทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขาย สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์รวมไปถึงรายงานมุมมองต่อเศรษฐกิจของสหรัฐของเฟดค่ะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าในกราฟรายสี่ชั่วโมง ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ยังคงพักตัวอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ รอดูว่าจะมีการทะลุทางด้านใดนะคะ ถ้าหากราคาทองคำนะคะ ย่อต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เราคงจะได้ไปเห็นอีกทีที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่ะ อย่างไรก็ตามบริเวณดังกล่าวก็ยังเป็นบริเวณที่ยังปลอดภัยนะคะ ที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อไปได้ แต่หากราคาทองคำพักตัวที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ไม่ต่ำกว่านี้นะคะ ราคาทองคำแรงซื้อจะแรงขึ้นมามากยิ่งขึ้น และสามารถทะลุกรอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ไปได้ เรารอดูอีกทีที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในระยะถัดไปค่ะ ดูภาพรายวันในวันนี้นะคะ จะเห็นอย่างที่วงกลมไว้นะคะ ก็คือแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะคะ ถ้าราคาทองคำยังคงสร้างฐานเหนือเส้นสีแดงนี้นะคะ แนวโน้มการปรับตัวสูงขึ้นต่อก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นดูกรอบแนวรับแนวต้านกันให้ดีก่อนนะคะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้คงจะเป็นสัปดาห์ของการเลือกหรือพักฐานก่อนนะคะ ว่าจะพักฐานที่บริเวณใดและจะสามารถทะลุกรอบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้หรือไม่นะคะ สำหรับแนวรับแนวต้านแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ และแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ในช่วงปลายสัปดาห์นี้จะให้กรอบค่อนข้างกว้างหน่อยนะคะ เนื่องจากจะมีการประชุมที่สำคัญสำคัญในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ รอดูการแกว่งตัวของวันนี้และช่วงปลายสัปดาห์นี้ให้ดีนะคะ ว่าราคาทองคำจะพักฐานที่ระดับใดและสามารถแกว่งตัวทะลุกรอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ไปได้หรือไม่ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ